โอ้ เห็ดไข่จีงามพี่น้อง จีนี่แม่งามมาแท้ จีใหญ่ จีใหญ่ โอ้ สวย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  เอายกสองมื้อนี้ ยายแม่มแวะกินขนมแล้ว กินน้ำแล้ว มายกสอง เปลี่ยนกะต่า กะต่าน้อยกว่าเก่าบัดนี้ เบิ่งหั่นกะต่าใหญ่เต็มอีก <laughs> พี่น้อง เอา พอแล้วพี่น้อง ยกสอง โอ้ย บานแล้ววะ บานแล้ว บานแล้ว บานแล้ว
จีก็มีแต่
โอ้ จีก็มี จีก็มี นั่นๆ จีน้อยก็มี โอ้โห งาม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  เอามันๆ เนาะ เริ่มได้แล้ว เอามันๆ เด้อมื้อนี้ ใส่ยาย ใส่ อุ้ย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  คืองามแท้ คืองามแท้ ใส่ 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 ว้าย เว้ย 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 งาม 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 โอ้ย งาม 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 เบิ่งเนี่ยพี่น้อง โอ้ ดอกนี้งามว่ะ โอ้ย อันนี้งามพี่น้อง อันนี้งาม อ้าย โอ้ อันนี้งาม เบิ่งแน่ เบิ่งแน่พี่น้อง งาม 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 เฮ้ย ยกสองยังได้อีกอยู่พี่น้อง เอา เริ่มได้แล้ว เริ่มได้แล้ว เห็นไหมยาย โอ้ย เห็ดขี้เถ้า เอาเลย เอาเลย โอ้ย ดอกใหญ่เด้อพี่น้อง เห็ดขี้เถ้า ดอกใหญ่ ดอกใหญ่
โอ้
โอ้ ใส่ตาไว้ ใส่ตาไว้ โอ้ เห็ดเผิ้งหวาน
อยู่ใน
เผิ้งหวาน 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 เก็บไปพี่น้อง เดี๋ยวไปเอาดอกนี้กัน อยู่ในอยู่พี่น้อง อยู่ใน โอ้ นำไปเอากันนะ นำไปเอากันนะพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้ว โอ้ย อยู่ในใช่ปะ อึบ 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 เอ้ย เผิ้งหวาน เผิ้งหวาน พี่น้อง นี่จีงามตัว จีงาม อุ้ย หลายตัว หลายงาม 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 โอ้ย กินนี่ โอเค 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 โอ้ โอ้ โอเค โอเค นั่น นั่น พี่น้อง อุ้ย โอ้ย โอเค โอเคอยู่ เห็ดไข่ เห็ดไข่ ยังพ้ออยู่เด้อพี่น้อง ยังพ้ออยู่ โอ้ย ยังพ้ออยู่ โอ้ เห็ดไข่จีงามพี่น้อง จีนี่แม่งามมาแท้ จีใหญ่ จีใหญ่ โอ้ สวย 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 อุ้ย เห็ดหยังวะ เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน ว้าว ดอกใหญ่ๆ อุ้ย อุ้ย ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ เห็ดถ่าน เห็ดถ่าน เอา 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 อุ้ย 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 นี่อีกนิดตัวนี่ ไหน ไหน อุ้ย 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 นี่ยังงามมานี่ ว้าย นี่ยังงาม เฮ้ย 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 เฮ้ย
ดอกใหญ่ ขาของ
อ๋อ เห็ดไข่ไหม <laughs> อยู่เป็นแปลนพี่น้อง แม่ คนบ่เห็นบัดนี้ ว้าย พ่อใหญ่บนเห็นบัดนี้ จีงามว่ะ ดอกจูม ดอกจูมสวยเลย โอ้ย สวย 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 เบิ่ง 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 สวย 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 จีนี่ งามงาม นี่ยังว่าดอกใหญ่เลย ไปเบิ่ง ไปเบิ่ง นี่คือดอกใหญ่เลย พิสูจน์ทราบ พิสูจน์ทราบ โอ้ย ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ เห็ดเผิ้งใหญ่ว่ะ เห็ดอิหยังเนี่ยวะ
ยกเบิ่งนะ
มันมีงูวะ
เห็ดเผิ้งอีหลี
โอ้ย เห็ดเผิ้งตัวนี้แม่
โอ้ ดอกใหญ่แท้
ดอกใหญ่ ดอกใหญ่ เห็ดเผิ้ง เอายาย
ดอกนั่นแม่นบ่
นี่ นี่ ดอกนี้ก็แม่น โอ้ เอาพี่น้อง โอ้ย โอ้ย บ่ถืก บ่ถืก ว้าย เน่า เน่าแล้ว ดอกนี้เน่าแล้วพี่น้อง เอาเป็นเสียซะเจ้า พี่น้อง ยกสอง ได้เห็ดรวม แต่ได้เห็ดกอไข่งามๆ อยู่จีมัน พี่น้อง หาต่อไป โอ้ พ้อแล้ว พ้อแล้ว ผึ้งหวาน ผึ้งหวาน เห็ดเผิ้งพี่น้อง เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งหวาน อุ้ย นี่จีน้อย นี่หลายตัวนี้ไหม โอ้โห โอ้โห เดี๋ยววันมีดอกเดียว เดี๋ยวพี่น้อง เอาดอกนี้กัน โอ้ เอาดอกนี้กัน นั่น มีอีกอยู่นี่ไหม นี่ไหม ว้าย งามๆ เลย โอ้โห โอ้ เอากิ่งไปทั่วแล้ว เอาย่าเก็บเนี่ย เก็บเนี่ย เก็บเนี่ย มันกิ่งไปทั่วแล้ว เอาดอกนี้นำ เก็บเอาเนี่ย เอา แกงหวานๆ เนี่ย เอ้ย เก็บกัน เก็บกัน เก็บกันพี่น้อง เก็บกัน เก็บกัน โอ้ งามๆ
เอาข้างขวา
ว้าย ช่วงยกสองพี่น้อง ช่วงเอาเห็ดเผิงนี่แหละ <laughs> เห็ดเผิง เผิงหวานพี่น้อง เอา ใส่ตา ใส่ตา โอ้ งามงาม สองดอกงามๆ เลย เอา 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 ยาย
สวยๆ
โอ้ ยกสองได้แต่เห็ดเผิงพี่น้อง
อุ้ย เห็ดไข่ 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 <laughs> พี่น้อง โอ้ย งาม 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 งามแต่พี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง เอา ยายเก็บ เก็บ เก็บ โอ้ย ดอกงาม ดอกงาม โอ้ งาม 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 มัน มัน จีกันนะ ปาก อย่าปาก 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 พี่น้อง อย่าปาก วางไว้ก่อน วางไว้ก่อน นี่อันนึง นี่อันนึง ใส่ยายกี กีงามตัวนี้ ป้า กีนี่ก็งาม
สองกี
สองกีเลยว่ะ
เกียร์ถือ
โอ้ ถืกมองพอดี ถืกมองพอดี เอา เก็บ เก็บกัน เอา เก็บกัน ใส่ตา ใส่ตา คนที่มา มาอีกแล้ว อีกแล้ว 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 กีหนึ่งพี่น้อง เฮ้ย กีนี่งาม กีนี่งาม โอ้ย งาม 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 พี่น้อง งาม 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 นี่ยกสองยังได้อีกอยู่
มาหาเห็ดพี่น้อง พ่อใหญ่บนกับยายแหม่ม ยกสอง ยกสองแล้ว ลาแล้วล่ะ จักหน่อยก็กลับแล้วพี่น้อง เอาเบิ่งผลงานจักหน่อยพี่น้อง <laughs> เห็ดไข่ไปพี่น้อง เอาไปไว้ตาหนึ่งแล้ว นี่ตาที่สอง หมานๆ พี่น้อง เอาหาต่ออีกกันพี่น้อง เอายาย เบิ่งยายแหม่ม เบิ่งตายายแหม่มกันนะ นี่ <laughs> เต็มตาพี่น้อง เต็มตา เอาพี่น้อง สรุปผลงานมื้อนี้ พ่อใหญ่บนกับยายแหม่ม เก็บเห็ด มาแต่เช้าพี่น้อง สองยก <laughs> นี่ยกแรก เก็บตอนเช้า ได้ตาบักใหญ่ เห็ดไข่พี่น้อง บักหลายเลย อันนี้ยกสอง ตาหน่อยจักหน่อย ตาหน่อยจักหน่อยพี่น้อง <laughs> ก็โอเคอยู่ เอามันๆ พี่น้องเอ้ย
ล้างเห็ด ใส่เกลือเลยเนาะ น้ำใส่เกลือกำหนึ่ง กำใหญ่พี่น้อง ดินสิออกดี โอ้ ดอกจูมนี่นะ เห็ดไข่ เห็ดไข่
ก็งาม ดอกจูมเก่า โอ้ย งามงาม อ่อนซ้อน ดอกจูมไหม งามงามอีหลีว่ะ เนาะ แจ้แหม่งมันล่างๆ อยู่พี่น้อง